สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขโกสุขคน เมื่อนี้ครับ มานอนบ้านครับบ้านสวน ที่แก่งหลวงกาญจนบุรีนะครับ บ้านน้อยหลังนี้สุขีสกิง มาเบิงอัปเดตสวนนะครับ พี่น้อง หมักนาวเฮาสิเป็นจังใดครับ พี่น้องไปเบิง โอ้โห เริ่มดกแล้วครับ พี่น้อง นี่ครับ แต่ยังบ่แก่ดีครับพี่น้อง นี่ครับ สวนน้อยครับสวนน้อย นี้กำลังจะเอา ปุ๋ยนะครับ หรือว่า <coughs> ถ่านดำนะครับ ที่เขาเผาถ่านมานะครับ จะมาใส่ลูก โอ้โคนต้นมัน นี่ครับนาวแป้นครับ นี้จะมี ผู้ไม่ประสงค์นะครับ เก็บไปก่อนแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เก็บหนีเจ้าของแล้วครับบ่มีไผเฝ้าครับพี่น้อง โอ้ย เก็บหนีเจ้าของเบิดครับ นี่ครับ อันนี้ปีกล้วยครับ อันนี้ก็สุดแล้วครับน่าสิซ้ำนี่แหละครับ เอาเบ็ดครับเบ็ดเอาไปกินกับตำส้มตำ นี่ ได้ของกินแล้วผัก ตำมะกอครับพี่น้อง นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง กำลังหมากตุปุตีปิครับ นู่นครับ หยับยางอยู่ครับพี่น้อง โอ้โห ซูมมึงเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผลกับสีม้าครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ละมุดครับละมุดก็เป็นครับ นี่ครับละมุด ไหนชมพู่ มีไหม นี่ มะนาวครับ
ดูหัวเปีย
นี่ไงนี่หัวที่สองครับ อ๋อพ่อไม่เอาไปวะ นี่ครับหัวปี ตัด ชมพู่กำลังออกครับพี่น้อง นี่กะเพราแดงครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผัดกะเพราหมูครับพี่น้อง หอมฉุยครับ แบบนี้แหละครับพี่น้อง